ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านอัยการนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เชิญทุกท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับ ได้เดินขึ้นมาด้านหน้าครับ ขณะนี้เจ้าที่สำนักงานจังหวัดกำลังอำนวยความสะดวกครับ มีที่ว่างครับ เรียนเชิญครับ
แล้วมันก็มาขึ้นมาบนบ้านเลย ขึ้นมาบนบ้านเลย มันจะว่าเสียงดี มันเสียงติดคุก แค่เป็นบุหรี่ มี คน
เรียนทุกท่านทราบครับ
คนที่
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกำลังจะถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ
มา
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับ และท่านที่อยู่ด้านหลังครับ เรียนเชิญเดินขึ้นข้างหน้าเลยครับ
ปืน
เจ้าที่สำนักงานจังหวัดกำลังอำนวยความสะดวกท่านครับ
โจรนี้จับ
เรียนเชิญครับ
เขาคุกยังยึดไปไปโดนจับคุกคุณโต เขาคุกคนเดียวเขามาเป็นด็อกเตอร์นะหมอด็อกเตอร์ใหญ่ เขาคุกคนเดียวเขาไม่สนใจว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่โจร เขาคุกเขาปรับเราเป็นเมืองไทยเรา400,000 บาท อย่างเงี้ยแล้วต้องเป็น มีลูกด้วยนะ สามชีวิตนี่ขนาดพ่อ
เรียนทุกท่านทราบนะครับว่าขณะนี้ด้านหน้านะครับ
ยกปืนก็เรียบร้อยสามชีวิต
ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทั้งศาลจังหวัดศาลแขวงศาลเยาวชนและครอบครัวศาลจังหวัดเดชอุดมนะครับรวมถึงท่านอัยการนะครับ
ที่ประชาชนทั่วประเทศ
และนอกจากนั้นยังมีท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ประชาชนที่เรา เมีย ลูกน้อง
22 นะครับ ท่านพลตรีอัครพลมนประดับนะครับ
แม่มียอม
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
มี
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านสมเพชรสร้อยสาคูครับ ท่านสมลักษณ์วรภัย ท่านสำเริงม่วงสังนะครับ ท่านชัชวาลเบญจสิริพงศ์นะครับ ท่าน สมมาตรโพธิครับ ท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานี ท่านวีรชัยประเสริฐโสนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นอกจากนั้นยังมีท่านนายอำเภอทั้ง 25 อำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งจังหวัดนะครับ
คือราชกฎหมายมีอะไรราชกฎหมายมันครอบโอ้เสือ
ครับขณะนี้ท่านประธานกำลังจะถึงบริเวณงานแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับ ได้เดินขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับ ยังมีที่ว่างครับ ภาพจะได้สวยงามสมพระเกียรติครับ เรียนเชิญครับ
มาเลสิงคโปร์ได้ข่มขืนนะ การ มันตัดสินแล้วมันไม่ต้องห่วง ไม่มีใบจะอุทธรณ์อะไรได้ทั้งหมด ถ้าอันนี้ยังแลก
จังหวัดอุบลราชธานีขอขอบคุณ
ได้นะ แลกคนได้
ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลนะครับคุณยอดสร้อยปณะสมบูรณ์นะครับ
รักขโมยนะ คนจี้นี่นะ คนไทยเราไป
พร้อมเจ้าที่บุคลากร
คนจี้ มาเลยคนจี้สิงคโปร์ไปคนจี้ยังแลกกันได้
ที่สนับสนุนสถานที่ครับขอบพระคุณครับ
แลก แค่นั้นมีแลกกันได้แค่นั้นนอกนั้นไม่ได้ คนจี้แลกกันได้ แลกเขาได้ ทำผิดทำผิดแล้วกัน สมมติคน ถ้าคนมาเลย ทำผิด คนที่ เชื้อไทยคนที่คนไทยจับได้ ก็ไป ยื่นเรื่องไปก็มันก็ขังไป คนไทยไปสมมติไปคนที่
ท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับ
ไทยขังแล้วก็แลกแค่นั้นได้ แต่คนที่นะ
ด้านหน้าขณะนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณ
คนปืนไม่มีเป็นการแลก
พระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี
อาวุธปืนนี่เป็นการแลก
พร้อมทั้งท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสุธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยุทธ์นะครับ ทั้งสองรูป อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ
คนที่ร้าย
และยังประกอบด้วยพระสังฆาธิการ
ที่นับถือกันและกันเนี่ย
เจ้าคณะอำเภอทั้ง 25 อำเภอและพระสงฆ์รวมแล้วกว่า 500 รูปนะครับ กราบสาธุครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดเรียนเชิญท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับ เข้ามายังด้านในครับ ขณะนี้ท่านประธานกำลังจะถึงบริเวณแล้วครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ
สิงคโปร์มีรัฐเดียวนะ สิงคโปร์มีรัฐเดียว ก็มาเลเซียมี14รัฐ แปลกนะ มาเลเนี่ย มีรัฐที่หนักที่สุดหนาวทั้งปีนะเขาไม่ใช้แอร์ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นมีรัฐ
เอาอีกบ่ น้ำหมกตุ้มน้ำมันบ่
รัฐคาเมเลน รถวิ่งขึ้นเขาเนี่ย 3,000 กว่ากิโล 3,000 กว่าโค้ง หนาว นิมนต์ไป
ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
ปีละ 3 คนทำงาน
ถือว่าเป็นกิจกรรม
อยู่ข้างๆกันรัฐสิงคโปร์
อันเป็นสิริมงคลกับชีวิต ของท่านและครอบครัวนะครับ
หนาวตลอดปี หนาวไฟเราต้องเตรียมเครื่องกันหนาวอย่างเดียว
ทุกท่านที่เดินทางมาจากต่างอำเภอนะครับ
ครับ แล้ว คุณที่นั่นทำอะไรครับ
และพี่น้อง
สวนดอกไม้
พุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีณแห่งนี้ครับ
พืชผักมี ต่าง
โดยท่านเจ้าคุณพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี
หนาว หน้าไหนที่จะไม่หนาวโอ้
เจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม พร้อมทั้งท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสุธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยุทธ
นี้ก็ไปแล้ว
เจ้าอาวาสวัดศรีมรัตนาราม ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ขึ้นในวันนี้ครับ
6 14 14 14มันใหญ่
ขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวทอุบลราชธานีครับขณะนี้ท่านสุภสิทธิ์กรเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางถึงยังบริเวณพิธีแล้วนะครับพร้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์จุลีรัตน์กรเจริญยศ
เป็นเกาะยังมีสนามบินด้วย
นายกเหล่ากาชาดครับ
สลาวักอ่ะสลาวัก สลาวัก
ขณะนี้เวลา 14:08 นาทีครับ
ทะเล ตอนออกของประเทศอ่ะ เกาะสลาวักมีสนามบินด้วยนะ
ทุกท่านพร้อมครับ
โอ้ไร โอ้
ด้วยพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี
นี่รอดครับรอด
เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
และท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนารามเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยุต
นี่รอดครับรอด
จังหวัดผมตัว
ร่วมกับจังหวัด
มีนะครับไปอีกเนี่ย
เข้า
อุบลราชธานีนายสุภสิทธิ์กรเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานพิธีเจริญพระพุทธ
นะครับผม
เข้าอาจารย์รับอาจารย์
มนต์ เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรง เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาณศูนย์ประชุมอุบลฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลในวันนี้ครับลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสุภสิทธิ์กรเจริญยศ
ให้เรียกอาจารย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
กรุงเทพ
เปิดกลวยถวายราชสักการะและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับต่อไปครับ
รองเจ้า อยู่วัดหอทก
ทุกท่านประนมมือครับ เชิญทุกท่านยืนครับ ผู้ร่วมพิธี ถวายความเคารพ